ธิเนี่ย มันจะมีอยู่ระดับนึง พอทำสมาธิไปเรื่อยๆถึงระดับนี้แล้วเนี่ย มันจะเกิดการยิ้ม ยิ้มใน
อ๋อครับผม
ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าทุติยฌาน
อืม ครับผม
หลวงปู่มั่นท่านว่าเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงมันยิ้มในก็คือว่าอยู่คนเดียวก็ยิ้มแต่ยิ้มใน ยิ้มในอันนี้คือที่จะทำให้เกิดชีวิตเนี่ยมันมีอะไร มีความชุ่มเย็นชุ่มมีความชุ่มเย็น เขาจะไปเอาเที่ยวเด็กเขาจะไปเอาดูหนังดูละครเขาจะเอาไปเที่ยวกินเหล้าเมาสุราเขาจะไปเที่ยวใช้เงินฟุ่มเฟือยสนุกสนาน ให้ให้ไอ้ตรงยิ้มเนี่ยมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไม่ได้
อืมครับผม
มันขึ้นได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงปฐมฌาน
ครับผม
มาหัวเราะกันแค่ ธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าหากว่าทำจิตเนี่ยเข้าไปถึงระดับหนึ่งเป็นพระพุทธิยฌานนะมันจะยิ้ม อันนี้ไม่ต้องไปหาเรื่องหัวเราะเพราะว่ามัน มันทำให้ยิ้ม เมื่อเช้านี้นะนั่งสมาธิมันก็ถึงตรงนี้พอดี
อ๋อ
วันนี้มันเลย
ได้ออกเต็มที่เยี่ยมใหญ่
ยิ้มใหญ่อะ